ผมก็ตั้งผมมั่วๆนะผมก็ไม่รู้นะ ใช้แผนนี้เนี่ยความจริงมันจะต้องเอาไอ้ตัวนี้นะ เนี่ยมาไว้ตรงนี้ ไอ้ตัวนี้มาแทนตัวนี้ เปลี่ยนตำแหน่งผิดหรือเปล่า <coughs> ลองดูอีกทีนะ <coughs> น่าจะเปลี่ยนตำแหน่งผิดหรือเปล่า <coughs> จะเปลี่ยนตำแหน่งผิดเดี๋ยวก็ยังผ่านนะ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เกมมันทำให้ง่ายขึ้นแล้วนะ เอ้าไม่ใช่เดี๋ยวต้องบังคับไอ้ตัวนี้เดี๋ยว บังคับไอ้ตัวนี้หลบๆไว้ เป็นตัวฮิว ว่าเขากดเดี๋ยวนี้มันง่ายนะ ถ้าง่ายเงี้ยคุณก็แจกไปเลยรางวัลน่ะ คนที่แบบว่าเขาเล่นไม่ถึงอ่ะเขาจะได้แบบ ได้รางวัลกับเขาด้วยตีเรียงไปเลย ไอ้เซเลน่านี่เอามาช่วยโนโฮเดียวเลยเนี่ย ก็ damage เดียว damage เดียวมีโนโฮ อ้าวตายไปหนึ่งตัวแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเฮ้ย ตายได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ยังไม่ตายเลย <laughs> ตอนนี้ตายเฉยเลยงงแล้ว ตั้งก็ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยว ไอ้ด่าน13ด่าน14มันใช้แผนเดียวมาเลยนะผมใช้แผนเดียวมาตั้งแต่ ไอ้ด่านแรกเลย เนี่ยด่านผมก็ตั้งอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ได้เน้นอะไรเลยเนี่ยข้างล่างข้างล่างผมตั้งเยอะแยะหลายช่องเลย ไม่รู้ว่ามีไอ้นี่ข้างล่างอีกอัน